สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมแอดมูร่าต์เป็นผู้ช่วยของแอด Napoleon เอง ช่วงนี้แอด Napoleon แกติดธุระและไม่มีเวลาลงคลิปนะครับ ผมจึงต้องทำหน้าที่แทนแกสักพัก คือแอดมูร่าต์จะถนัดประวัติศาสตร์ของนักรบคอสแซคและก็จะเล่าเรื่องของคอสแซคเป็นหลักนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกับคอสแซคฉบับย่อกันเลยดีกว่า แต่เราต้องมาปูพื้นฐานกันก่อนนะครับ คอสแซคคือกลุ่มชุมชนที่อาศัยอยู่ในแถวทุ่งหญ้าสเตปทางตอนเหนือของทะเลดำและทะเลแคสเปียน หรือในปัจจุบันก็จะอยู่ในประเทศยูเครนและรัสเซียนั่นเองครับ คำว่าคอสแซคนั้นมีที่มาจากตระกูลภาษาเติร์กที่เรียกว่าคาซัค ซึ่งมีความหมายว่าคนรักอิสระ นักผจญภัย คนเร่ร่อน พวกไร้นาย ผู้ลี้ภัย ยามเฝ้าเมือง และก็คนทรยศนะครับ คำว่าคอสแซคถูกบันทึกครั้งแรกในยุทธการแม่น้ำลิสตานี ปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งใกล้ๆกับชานเมืองเรียซาน มีกองกำลังอาสาที่นำโดยกลุ่มโจรสลัดอุชคุยนิกิ และชาวบ้านจากเมืองเรียซาน พวกเขาถูกเรียกขานกันว่าคอสแซคแห่งเรียซาน ได้เข้าร่วมกับกองกำลังของแกรนด์ดัชชีแห่งมอสโกในการขับไล่พวกตาตาร์ผู้รุกรานออกไป ภายหลังคอสแซคแห่งเรียซานได้อพยพลงที่แม่น้ำดอนและโวลก้า กลายเป็นคอสแซคสายดอนและโวลก้าในเวลาต่อมานะครับ เนื่องจากคอสแซคมีหลายสายที่เยอะ ดังนั้นนักวิชาการจึงแบ่งกลุ่มคอสแซคเป็นสองสาย โดยอิงเอาตามดินแดนที่พวกเขาอยู่นะครับ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มคอสแซคสายยูเครน สอง กลุ่มคอสแซคสายรัสเซีย แต่ถ้าจะให้ศึกษาคอสแซคที่มีหลายสายที่เยอะโดยใช้วิธีนี้คงอาจจะทำให้ท่านผู้ชมสับสนในช่วงแรกๆ ซึ่งผมเองก็เป็นแบบนั้นแหละ ผมจึงมีวิธีจำง่ายๆฉบับของผมเองนะ และก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านฟังนะครับ โดยผมจะแบ่งกลุ่มคอสแซคเป็นสามสายนะครับ ได้แก่ หนึ่ง คอสแซคสายซาโปโรเชียนที่มาจากยูเครน สอง คอสแซคสายดอนและโวลก้าที่มาจากรัสเซีย สาม คอสแซคสายที่ถูกสถาปนาโดยรัฐบาลของพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซียนะครับ ซึ่งสายอันที่หนึ่งกับสองเนี่ย เป็นคอสแซคสายที่ก่อตั้งขึ้นมาเองตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบห้า และได้รับการยอมรับจากชาติเพื่อนบ้านของพวกเขานะครับ ส่วนที่สามคือพวกที่เพิ่งเกิดขึ้นหลังจากคอสแซคสายอันที่หนึ่งและสอง ตกอยู่ในอิทธิพลของจักรวรรดิรัสเซีย ซึ่งคอสแซคสายที่ถูกสถาปนาโดยรัฐบาลของพระเจ้าซาร์นี้ ก็มีต้นกำเนิดมาจากกลุ่มคอสแซคทั้งสองสายที่ผมกล่าวไปนั่นแหละครับ ที่ถูกสั่งให้อพยพไปประจำแนวชายแดนต่างๆ ตามที่รัฐบาลรัสเซียได้วางเอาไว้ ผมจะขอแยกคอสแซคฉบับย่อทั้งหมดเป็นสามตอนนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกิน เรามาเริ่มกันที่คอสแซคสายซาโปโรเชียนกันนะครับ คอสแซคสายซาโปโรเชียนมีจุดเริ่มต้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบห้า โดยกลุ่มชาวสลาฟที่หนีจากระบบทาสติดที่ดิน กลุ่มโจรและผู้ที่รักการผจญภัย เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนทุรกันดารของอาณาจักรโปแลนด์ลิทัวเนีย ที่ถูกเรียกในภาษาโปแลนด์ว่าดิเคโปลา หรือถ้าให้แปลเป็นภาษาไทยว่าทุ่งป่า ซึ่งในปัจจุบันก็จะอยู่ในประเทศยูเครนนะครับ ดินแดนแห่งนี้ถือว่าเป็นดินแดนที่อันตรายมากในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นเส้นทางการเดินทัพของพวกตาต้าสายไครเมีย และนักรบโนไก ในการบุกปล้นไปทั่วยุโรปตะวันออก โดยกลุ่มชาวสลาฟที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานเหล่านี้ ใช้ชีวิตโดยการล่าสัตว์ ตกปลา เลี้ยงสัตว์ ตีรังผึ้ง และที่สร้างชื่อก็คือการบุกปล้นกองคาราวานของพวกตาต้าสายไครเมีย รวมไปถึงการบุกปล้นป้อมเล็กๆของพวกออตโตมันอยู่หลายครั้งหลายครา ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงถูกเรียกว่าคอสแซคจากพวกตาต้าสายไครเมียนะครับ โดยกลุ่มคอสแซคนี้ได้รับการว่าจ้างจากเจ้าเมืองของแกรนด์ดัชชีแห่งลิทัวเนียที่ประจำชายแดนอยู่ในยูเครน เพื่อให้มาป้องกันตามแนวชายแดนจากการบุกปล้นของพวกตาต้าสายไครเมีย ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบหก มีขุนนางผู้มีอิทธิพลในยูเครนและเป็นผู้นำของคอสแซคในขณะนั้น ที่มีชื่อว่าดิไมโตเวชเนเวสกี หรืออีกชื่อที่เรียกตามเพลงพื้นบ้านของชาวยูเครนว่าไบดะ ได้นำเงินของตัวเองสร้างป้อมปราการไม้ขึ้นที่เกาะมาลาโคติชา เพื่อเป็นฐานที่มั่นให้กับคอสแซค โดยเรียกฐานที่มั่นแห่งนี้ว่าซิส แม้ภายหลังเกาะมาลาโคติชาจะถูกทำลายลงโดยพวกตาต้าสายไครเมีย แต่ก็มีการสร้างฐานที่มั่นหรือซิสใหม่ขึ้นเรื่อยๆในบริเวณที่ใกล้เคียงกัน คอสแซคจึงเรียกดินแดนแห่งเสรีภาพนี้ว่าซาปอริเซีย หรือที่รู้จักในภาษารัสเซียว่าซาปโรเชีย นี่จึงเป็นที่มาของการเรียกกลุ่มคอสแซคนี้ว่าคอสแซคสายซาปโรเชียนนั่นเองครับ คอสแซคสายซาปโรเชียนเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆ พวกเขามีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งที่เรียกว่าเฮตมัน มีสภาเป็นของตัวเอง มีการจัดการกองทัพ รวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์ การฝึกกำลังพล และการช่วยฟื้นฟูศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ในยูเครน จนช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบหก รัฐบาลแห่งเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียเล็งเห็นถึงประโยชน์ของคอสแซคสายซาโปโรเชียน จากการที่คอสแซคสายซาโปโรเชียนคอยคุ้มกันชายแดน สามารถร้องขอให้นำกองทัพมาช่วยในเวลาที่เครือจักรภพทำศึกสงคราม และคอยก่อกวนสร้างความเสียหายให้กับเมืองต่างๆของพวกตาต้าสายไครเมีย และออตโตมันที่เป็นศัตรูของพวกเขาอีกด้วย จึงยอมรับซิชแห่งซาโปโรเชียนเป็นรัฐพิทักษ์ชายแดนให้กับเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย มีการรับรองพวกคอสแซคสายซาโปโรเชียนให้เข้ามาเป็นพลเมืองของเครือจักรภพอย่างเป็นทางการนะครับ โดยจะอยู่ในกลุ่มชนชั้นทางสังคมใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มชนชั้นคอสแซค แต่ในไม่ช้าก็เกิดปัญหาขึ้นเนื่องจากคอสแซคสายซาโปโรเชียนได้รับความนิยมมากในหมู่ชาวบ้านและขุนนางในยูเครน รวมไปถึงการเพิ่มจำนวนของคอสแซคสายซาโปโรเชียนที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการหลบหนีของพวกทาสติดที่ดิน พวกที่มีคดีติดตัวไม่ว่าจะเป็นขุนนางที่ฉ้อโกง โจร หรือนักบวชที่กระทำผิด ได้ลักลอบหนีออกจากแผ่นดินของเครือจักรภพ รวมไปถึงผู้อพยพจากดินแดนต่างๆ เช่น ชาวโรมาเนีย มอลโดวา ตาตา เติร์ก และชาวยิว เข้ามาเป็นคอสแซค ดังนั้นในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รัฐบาลเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย จึงได้อนุมัติให้สร้างคอสแซคสายลงทะเบียนขึ้น เพื่อต้องการลดอิทธิพลของคอสแซคสายซาโปโรเชียน มีการดึงพวกคอสแซคสายซาโปโรเชียนบางส่วน และชาวบ้านในยูเครนมาเป็นกำลังพล ซึ่งคอสแซคสายลงทะเบียนจะอยู่ชนชั้นทางสังคมคอสแซคเฉกเช่นเดียวกับคอสแซคสายซาโปโรเชียน แต่จะมีสิทธิและค่าตอบแทนที่ดีกว่า มีอำนาจในการเลือกผู้นำหรือแม่ทัพเป็นของตัวเอง โดยไม่ขึ้นตรงต่อขุนนางโปแลนด์ลิทัวเนีย การสร้างคอสแซคสายลงทะเบียนในครั้งนี้ สร้างความไม่พอใจให้กับคอสแซคสายซาโปโรเชียน เพราะพวกเขารู้สึกว่าถูกแทรกแซง จนเป็นสาเหตุที่ทำให้คอสแซคสายซาโปโรเชียนได้ก่อกบฏขึ้นอยู่หลายครั้งหลายครา ซึ่งก็ไม่มีฝ่ายใดที่ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด รัฐบาลแห่งเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียยังคงกดดันคอสแซคสายซาโปโรเชียน รวมไปถึงชาวบ้านในยูเครนทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจและศาสนาอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด คอสแซคสายซาโปโรเชียนภายใต้การนำของเฮตมันโบดานคาเมนิสกี ได้ชักชวนคอสแซคสายลงทะเบียนและสร้างพันธมิตรกับตาต้าสายไครเมีย ในการก่อกบฏครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยูเครน หรือที่เรียกว่าการก่อกบฏของคาเมนิสกี ส่งผลให้คอสแซคสายซาโปโรเชียนได้แยกตัวออกจากรัฐบริวารของเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย กลายเป็นรัฐเฮตมันคอสแซค นับเป็นช่วงเวลาที่คอสแซคสายซาโปโรเชียนอยู่จุดสูงสุดของตัวเองก็ว่าได้ครับ แต่ในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ตาต้าสายไครเมียเริ่มปฏิเสธให้ความช่วยเหลือกับรัฐเฮตมัน ทำให้คาเมเนสกีต้องหาพันธมิตรใหม่ จึงทำสนธิสัญญาเปเรยาสลาฟกับอาณาจักรซาร์แห่งรัสเซีย ในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ โดยรัฐเฮตมันจะต้องเป็นรัฐอารักขาให้กับอาณาจักรซาร์แห่งรัสเซีย ซึ่งรัสเซียจะเรียกรัฐเฮตมันนี้ว่าวอยสกาซาโปโรสกอย หรือซาโปโรเชียน Horde แปลเป็นภาษาไทยว่ากองทัพแห่งซาโปโรเชีย หลังจากการเสียชีวิตของเฮตมันโบดานคาเมเนสกี ก็ได้เกิดสงครามกลางเมืองภายในรัฐเฮตมันขึ้น โดยเหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า The Ruin อันเป็นผลมาจากความไม่พอใจการเข้ามามีอิทธิพลของรัสเซีย ทำให้รัฐเฮตมันถูกแบ่งเป็นสองส่วน โดยอิงเอาตามแม่น้ำนีเปอร์เป็นหลักนะครับ ได้แก่หนึ่ง ทางตะวันออกหรือเรียกว่าริมฝั่งซ้าย ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซีย สอง ทางตะวันตกหรือริมฝั่งขวา ได้รับการสนับสนุนจากโปแลนด์ลิทัวเนีย แต่ก็มีการต่อต้านในภายหลังโดยได้ขอความช่วยเหลือจากออตโตมัน ซึ่งเหตุการณ์นี้จบลงโดยที่ทางตะวันออกหรือริมฝั่งซ้าย ยังคงรักษาสถานะรัฐเฮตมันต่อได้ครับ ส่วนทางตะวันตกหรือริมฝั่งขวา ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย จนมาถึงยุคของเฮตมันอีวานมาเซปา ผู้ที่สนิทสนมและภักดีต่อซาร์ปีเตอร์ที่หนึ่งหรือซาร์ปีเตอร์มหาราชแห่งรัสเซีย ในช่วงมหาสงครามเหนือ รัสเซียตกลงเป็นพันธมิตรกับเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย ในการทำสงครามกับสวีเดน แต่ต่อมาโปแลนด์ลิทัวเนียได้ตกลงยอมสงบศึกกับสวีเดน ทำให้มาเซปาได้รับคำสั่งจากรัสเซีย ให้เข้ายึดส่วนริมฝั่งขวาที่ผมเคยกล่าวไปคืนกลับมาได้ แต่ทว่ามีข่าวลืออย่างแพร่หลายว่ากองทัพสวีเดนจะเข้าโจมตีรัฐเฮตมัน ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ มาเซปาได้ร้องขอต่อซาร์ปีเตอร์ที่หนึ่งให้นำกำลังเข้ามาช่วย แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างมาเซปากับซาร์ปีเตอร์ที่หนึ่งยิ่งแย่ลงขึ้นไปอีก เพราะก่อนหน้านั้นคอสแซคสายซาโปโรเชียนต้องสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากกับการช่วยเหลือรัสเซียในสงคราม และการสร้างเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ในที่สุดเฮตมันมาเซปาจึงตัดสินใจเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับสวีเดน เพราะเชื่อว่าสวีเดนนั้นแข็งแกร่งพอที่จะช่วยให้รัฐเฮตมันรอดพ้นอิทธิพลของโปแลนด์ลิทัวเนียและรัสเซียได้ ท้ายที่สุดแล้วกองทัพผสมของสวีเดนและรัฐเฮตมันก็พ่ายแพ้อย่างย่อยยับที่ยุทธการปอตโตวา ทำให้มาเซปาต้องหนีไปตั้งหลักตามพระเจ้าคาร์ที่สิบสองแห่งสวีเดน ที่ป้อมบันเดลีของออตโตมัน ซึ่งในปัจจุบันก็จะอยู่ในประเทศมอลโดวา และในไม่ช้ามาเซปาก็เสียชีวิตลงที่นั่นนะครับ แม้ว่าซาร์ปีเตอร์ที่หนึ่งยังคงให้รัฐเฮตมันอยู่ต่อ แต่ก็ได้แต่งตั้งสภาที่ประกอบไปด้วยขุนนางจากรัสเซียระดับสูง ที่เรียกว่า Little Russian Collegiate หรือคณะบริหารรัสเซียน้อย เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐเฮตมัน จนในยุครัชสมัยของซารีนาแคทเธอรีนที่สองแห่งรัสเซีย หรือซารีนาแคทเธอรีนมหาราชินี ได้สั่งให้ยุบรัฐเฮตมันและได้แต่งตั้งคณะบริหารรัสเซียน้อย ทำหน้าที่ปกครองแทนในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีคำสั่งให้ทำลายซิดแห่งซาโปโรเชียน อันเป็นจุดสิ้นสุดของคอสแซคสายซาโปโรเชียนนะครับ หลังจากซิดแห่งซาโปโรเชียนถูกทำลาย ทำให้คอสแซคสายซาโปโรเชียนบางส่วนได้อพยพขอพึ่งบุญกับจักรวรรดิออตโตมัน ในช่วงปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด โดยปักหลักอยู่ปากแม่น้ำดานูบในเขตโดโบจา และได้เรียกดินแดนแห่งนี้ว่าซิดแห่งดานูเบียน พวกเขารับใช้จักรวรรดิออตโตมันจนถึงช่วงสงครามระหว่างรัสเซียและตุรกีในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ได้มีคอสแซคจากซิดแห่งดานูเบียนกลุ่มหนึ่งย้ายข้างไปอยู่ฝั่งรัสเซีย ส่งผลให้ออตโตมันนำกำลังเข้าทำลายซิดแห่งดานูเบียนในที่สุด จบคอสแซคสายซาโปโรเชียนแล้วนะครับ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่กับคอสแซคสายดอนและโวก้าในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ